สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ก็วันนี้ มี เอฟ ซี ทักมานะครับ บอกว่ามีรถ อยากจะขายนะครับ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด เห็นบอกว่า โอ้โห สี่ห้าคันเลยทีเดียวนะครับ ก็ เลยอยากมาดูนะครับ เผื่อแบบว่าอยากจะปิด เพราะว่าตอนนี้นี่รถหายากมากๆนะครับ ถ้า เอฟ ซี ทักมานี่ก็ไม่พลาดที่จะวิ่งมาดู เพราะว่ารถก็อยู่ไม่ไกลนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูนะนี่ฮะเห็นไหมอยู่ด้านหลังผมนี่ โอ้โหต้องบอกว่าเป็นรถเก่ายุค เก้าสิบ ของแท้เลยทีเดียว เดี๋ยวมาดูว่าราคานี่จะปิดได้ไหมนะครับ มีทั้ง อะไรเนี่ย วี อาร์ ที แซด อาร์ ที แซด เอ็ม แล้วก็ เอฟ เอส เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า ราคาเท่าไหร่นะครับ ไป เจ้าของบ้านไม่อยู่นะครับ เออโอ้ มีแต่คันสวยๆเลยครับ เจ้าของบ้านไม่รู้ไปไหนนะ อ๋อ เห็นแต่ขาเนี่ย เดี๋ยวนะอันนี้ยังไม่รู้ตัวนะครับ ดูเหมือนชิลมากเลย แบบชิลมาก สวัสดีครับ สวัสดีครับ สงสัยเจ้าของบ้านหูหนวกแน่ๆเลย สวัสดีครับ
ครับครับ
อ๋อ สวัสดีครับพี่ อ๋อ อยู่ อ๋อ อยู่ อยู่ใช่ไหมครับ อยู่ไหมฮะ เจ้าเจ้าของบ้านอยู่ไหมพี่
อ๋ออยู่ครับพี่
ใครใครเป็นเจ้าของบ้านพี่
ผมเนี่ยแหละครับ
อ๋อ พี่เหรอโอ้
พี่มาหาใครครับ
อ๋อ สวัสดีครับที่ที่ว่าทักมาว่าจะมาขายรถอะพี่
ครับสวัสดีครับ อ๋อใช่ครับ
อ๋อ อ๋อ นี่อ๋อพี่พี่เป็นเจ้าของ พี่พี่เป็นเจ้าของที่ว่าเจ้าของรถที่ทักมาหาผมใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อพี่อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง โอเค โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่ เดี๋ยวผมผมเอาไมค์ให้จะเดี๋ยวจะได้ยินนะครับ
อ๋อ ได้
อ่า เจอตัวแล้วนะครับ
ครับ
พี่พี่ชื่ออะไรครับพี่แนะนำแนะนำตัวหน่อย
เอ่อ วิทย์ครับผม
อ๋อวิทย์
ครับผม
โอเค เออ เห็นบอกว่า อยากจะขายรถ
ครับ
เออ ขายกี่คันนะพี่
อืมก็ขายทั้งหมดเลยพี่
ขายทั้งหมดเลย
ใช่ถ้าพี่สนใจก็ดูก่อนก็ได้
ทำไม โอ้รถสวยๆทั้งนั้นเลย ทำไมถึงจะขายล่ะครับ
พอดีผมว่าจะเปลี่ยนแนวพี่
เปลี่ยนแนว
ครับจะไปขับวิบากแล้ว <laughs> ตอนนี้วิบาก
อ๋อ อยากขับวิบาก
ใช่อยากเปลี่ยนแนวแล้ว เออช่วงนี้วิบากมาแรงก็เลยอยากเปลี่ยนแนวใช่
อืม มาแรงใช่ไหม อยากเข้าป่าว่างั้น
ก็เลย ใช่
โอ้
ก็เลยว่าจะปล่อยปล่อยพวกนี้ออกแล้วก็ไปหาวิบากมาสักคันหนึ่งพี่
ปล่อยออกเลยโอ้โห แต่ละคันก็ไม่รู้ว่าอะไรแท้อะไรเทียมนะครับ ก็ ผมก็ไม่รู้นะ ก็ดูไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องให้เจ้าของเขา บอกราคา ว่าแต่ละคันนี่ ราคาเท่าไหร่บ้าง ผมเอาเอาคันแรกเลยนะพี่เนาะจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ
ครับ
เออพี่จะได้ไปนอนต่อนะ เออ
<laughs> พี่เนี่ย
อันนี้มัน วี อาร์ ใช่ไหมครับพี่
อันนี้ทีแซดพี่ทีแซดนาวีครับ
ที แซด ทำไมหน้าแบบเนี้ย ที แซด มันก็ต้องเป็นแบบนี้สิ ใช่ไหมอันนี้มัน
เออ
วี อาร์ วี อาร์
มันต้องดูที่เลขเครื่องแล้วก็ดูที่เสื้อด้วยพี่เพราะว่า
ฮะ เวลามันเวลาเราดูรถเราก็ต้องดูจากข้างนอกสิ เราจะมาดูรถ จากเครื่องได้ไง
ไม่ได้ถ้า
รถมันเป็น วี อาร์ พี่อย่ามาโกหกผมมันเป็น วี อาร์
ทีแซดพี่ถ้าถ้าเกิดเราดูภายนอกอ่ะมันไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกมันต้องดูที่เอ่อเลขโครงแข้งที่เลขคอด้วยทะเบียนอ่ะเป็นหลักนี่
หรอ อ๋อ อ๋อ ตกลงมันเป็น ที แซด ใช่ไหม
ที แซด ที แซด
ที แซด อาร์
ที แซด หน้า V ครับ
อ๋อหน้า V
ใช่เพราะเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนหน้ากาก
ใส่หน้า V ดูมันทรงเพียวๆดีวัยรุ่นครับ
อ๋อ อืม เหมือน ก็ก็ใหม่อยู่นะพี่เนาะ
อันนี้บิ้วใหม่พี่บิ้วใช่ใช่บิ้วใหม่ทั้งคันเลยอะ
รถบิ้วใหม่เหรอ แล้วอะไรล่ะพี่
อะไรก็เออ
มีเทียมไหมถามตรงๆมีเทียมไหม
ไม่มีพี่
ไม่มีเทียมเลย
ไม่มีเทียมก็จะมีแค่แท้มือสองบางชิ้นอ่าบางทีพวกชุดเกียร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ภายนอก
เหรอ เหรอ
เป็นแท้ใหม่เกือบทุกชิ้นครับ
แท้ใหม่หมดเลยคันนี้
ใช่ทุกชิ้นคิดว่าทุกชิ้นเลยครับ
อืมเอาละเดี๋ยวผมได้โอกาสจับผิด
ครับ
พ่อค้าละเดี๋ยวหัวหมอใส่ผมนี่ไม่ได้นะ
<laughs> ลองดูก่อนพี่
เออเดี๋ยวผมดูก่อน
ตาดีได้
โอ้
ตาร้ายก็
เนี่ย ยางเทียมหรือเปล่า
ยางแท้แต่
ฮะ
ลมยางอ่ะอาจจะเทียม
อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมต้อง
อืมเติมปั๊มทั่วไปพี่
เห็นเขาบอกว่าแท้หมดเดี๋ยวผมจะดูว่าอะไรที่มัน ไม่แท้บ้างนะครับ โอ้ เนี่ย เดี๋ยวนะ อย่าให้ผมนั่งเลยเสียงหัวเข่าดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ อ่ะอย่างงี้ พี่เปิดราคามาเลยดีกว่าคันนี้
คันนี้ เปิดไว้ แสนสามพี่
แสนสาม
แสนสามเพราะผมทำไปก็ เกือบแสนห้านะ ฮะ
<laughs> อ่า
ก็คือ อ่ะยอมขาดทุนกับ
เอาต่อไหม เอาต่อไหม
<laughs> เดี๋ยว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 
<laughs> อ๋อเอาตกลงราคาเท่าไหร่นะ
อันนี้
แสนสาม
แสนสามทำไปแสนห้าพี่ประมาณอ่าประมาณแสนห้าใช่ไหมอ่ายอมขาดทุนก็เหมือนแบ่งแบ่งกันไป
เออ ทำไปแสนห้าอ๋อยอมขาดทุน อ่า โอเค
อืม
อ่า ที แซด หน้า V
ใช่
อ่าอันนี้ ที แซด อาร์ ของแท้เลย
อันนี้ ที แซด อาร์ แท้พี่
อืม
อันนี้ก็ ก็ชุดสีแท้ใหม่แท้ใหม่ก็
อันนี้ แท้ใหม่
ก็เกือบทั้งหมดเหมือนกันพี่
อันนี้ก็ใหม่ใหม่เลย
สติกเกอร์แท้ใหม่ แล้วก็กุญแจดอกเดียวทั้งหมด
กุญแจดอกเดียว
อ่าคือกุญแจดอกเดียวทั้งคัน
อ้าว ถ้ามีกุญแจ ดอกเดียวอ่ะเวลามันหายทำไงอ่ะ
อ๋อมันหายเข็นครับ
แค่นั้น
แค่แค่นั้น
ไม่ดีเลยทำไมไม่ปั๊มไว้ เออ
ก็คือจะได้คุยว่าเออมันดอกเดียวไง
อ๋อ
เออถ้าพี่สองดอกอย่างงี้มันคุยกับเขามันก็ไม่เต็มปากพี่
โอ้
ต้องดอกเดียว
พี่รีบไปปั๊มไว้นะเผื่อกุญแจหายเผื่อแบบเมียไม่ให้ไปออกทริปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอาซ่อนไว้อย่างเงี้ยพี่มีดอกเดียวนี่แย่เลยราคา ที แซด อาร์ คันนี้ เอาราคาเลย
ราคาก็ใกล้ใกล้เคียงกันนะพี่
ใกล้เคียง
อ่าคันนี้ อ่ะปล่อยเท่ากันดีกว่าพี่ผมทำมาพอๆกันคือ step เดียวกันอ่ะแสนสามทำก็ประมาณสัก
แสนสาม แสนสาม
อ่ะแต่แตะแสนห้านี่แหละพี่
สวยสวยอยู่นะแต่ราคาก็ ทำไมมันแพง กว่ามือหนึ่งสมัยนั้นจังเลยอะเนาะสมัยนั้นราคาห้าหกหมื่นเองนะ
โอ้ยพี่
วีอาร์ ที แซด อาร์ เนี่ยเนาะ
ทุกวันนี้พี่ก็ลองคิดดูทองอะพี่เมื่อก่อนบาทละเท่าไหร่เองแล้วตอนนี้
ฮะ ฮะ
มันเท่าไหร่แล้ว
อ๋อ
แล้วก็
ไอ้นั่นมันทองนะครับมันไม่ใช่มอเตอร์ไซค์นะมันเอาไปเทียบกันไม่ได้จริงๆนะ อันนี้มันมอเตอร์ไซค์จะไปเทียบกับทองไม่ได้ เทียบได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ก็เทียบไม่ได้พี่ก็มอไซค์ก็คือมอไซค์ทองก็คือทองมันไม่เหมือนกันพี่
<laughs>
<laughs> ทองมันก็
เฮ้ย
เออ
เอา เอา อันนั้นแสนสามละ
อ่าแสนสาม
อันนี้อะไร เอ็น เอส อาร์
อันนี้ ที แซด เอ็ม พี่
ที แซด เอ็ม
อันนี้
ที่ที่เขาบอกว่ารุ่นใหญ่ตามใครไม่ทันน่ะเหรอ
โอ้ยรุ่นนี้ก็
ใช่ไหม
ก็พอได้อยู่นะก็
อ๋อ ใส่ยางกลับด้านป่ะเนี่ย ใส่
ช่างพอดีช่างวันนั้นสงสัยเมาค้างผมไม่แน่ใจนะพี่
โอ้ โอ้นี่
เอาไปให้ช่างทำ
เบรกก็ติดแล้วเนี่ยเข็นหมุนไม่ลื่นเลยอ่ะ
มันจอดพี่จอด จอดนานไม่ค่อยได้ขับคันนี้
ทีแซด เอ็ม
เพิ่งทำมาไม่ค่อยได้ขับเลยพี่
รอ
คันนี้เพิ่งเพิ่งปั้นมาเลย
มัน มัน มันขี่ไม่ดีหรือว่า หรือว่ายังไงโอ้โหนี่ก็ลงของแต่งก็สวยเลยนะเนี่ยนะชุดบนนี่สวยมากเลย โอ้โห
อันนี้ อันนี้ก็พอมีของอยู่พี่
มีของเหรอ
แต่ผมก็เน้นแบบทรงเดิมๆแต่ก็ยัดให้มันลงตัวที่สุด
คันนี้กุญแจดอกเดียวอีกไหมเนี่ย
ดอกเดียวพี่ดอกเดียวเหมือนกัน
รีบไปรีบไปปั๊มผมผมผมเป็นห่วงมากจริงๆผมนี่ ไม่ได้เลย กุญแจดอกเดียวเดียวแล้วหายมานี่ มันลำบากนะ ลำบาก โหนี่มีอะไรนี่
ไม่เป็นไรพี่ เออ
มีโอลิงด้วย
อันนี้ก็ มีนิดหน่อยพี่พอ
อืม
พอดี
โอ้ ที แซด เอ็ม สวยนะ ที แซด เอ็ม คันนี้ พอดีมันแคบไปนิดนึงไม่งั้นผมจะให้สตาร์ทเสียงให้ฟังละ เปิดราคามาเลยดีกว่าคันนี้
อันนี้ผมทำไป สามแสนอยู่สักสามแสนสองสามแสนสามเนี่ยพี่อยู่ประมาณเนี้ย
โอ้ พูดเป็นเล่นไป
จริงอะไรแท้ใหม่ทุก ทุกชิ้นคันนี้อะไรแท้ใหม่เยอะที่สุด
อืม โห
ภายในเครื่องก็ เปลี่ยนเหมือนกันนะพี่
สามแสนนะ
อ่า คือ
อันนี้คือราคาทำใช่ไหมคันนี้
ราคาทำพี่
ป๊าด
สามแสนกว่า
จะขายเท่าไหร่
เออ ถ้าแบ่งแบ่งกันไป
แบ่งๆกันนะ
สามสิบสองแล้วกันพี่
ว้า
อ่ะ อันนี้พี่นะอ่าผมให้พี่ไปพอมีกำไรไปต่อได้
แล้วถ้าคนอื่นอ่ะ
ถ้าคนอื่นผมก็อาจจะบวก
ถูกกว่านี้
ไม่ไม่หรอกคนอื่นผมก็นิดนึง
ที แซด เอ็มสามแสนสอง
อืม อันนี้ผมให้พี่ไปมีกำไรนะ
โอ้โห ดีจังเลยให้กำไรด้วย ขายราคาสามแสนสองนะครับ ที แซดเอ็ม
โอ้ยพี่พี่เอาไปเนี่ยพี่ไปต่อได้แน่นอนเออเชื่อผมพี่เนี่ย
คันนี้ เหรอ จริงเปล่า ฮะ
เอาไปเนี่ยมีกำไรทุกคัน
จริงเปล่า
จริง
ขายใครก่อนอันดับแรก
มีมันมีคนมีมีคนพร้อมที่จะเอาอยู่แล้ว
จริงป่ะ
อันนี้ผมเก็บไว้ไม่งั้นมันมันมันไปตั้งนานแล้วพี่
โอ้
อืม
โอ้รถสวยอะแล้วอันนี้ เอฟ เอส เอ็กซ์ ใช่ไหม
ใช่
นี่
นกแก้ว
ที่รู้เพราะ ไหนนกอยู่ไม่เห็นมีนกสักตัว
ดูหน้ามันพี่มันจะมีจะงอยมันเห็นไหมปากมันตรงเนี้ยไอ้ตรงนู้นอ่ะ
ฮะ ไหน อ๋อ
อ่าตรงนั้นมันจะเป็นจะงอยเป็นปากมันอ่ะ
เขาก็เรียกเขาก็เลยเรียกนกแก้วเหรอ
ใช่ใช่ถ้านกเอี้ยงก็อีกอย่างหนึ่งนะพี่
เออนกเอี้ยง
นกเอี้ยงไหม <laughs> เดี๋ยวอยู่
นะอยู่ไหนนกเอี้ยง
นกเอี้ยงอยู่ฝั่งนู้นนะ
อ๋อโอเค
ครับ
อ๋อ เอาทำอะไรบ้างเนี่ยโอ้
ก็
รถอะไรนี่ขี่จนดอกยางหมดละ
ยังไม่มีตังค์เปลี่ยนพี่
โอ้ ขี่รถยังไงขี่จนดอกยางจนจะหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมก็เพิ่งรู้เลยเนี่ย
โอ้
อืม
ไม่ไม่ไม่ดูแลรถเลยขี่อย่างเดียวจริง
ล้อหมุนก็ไปพี่อืม
ๆ อย่าบอกว่ายางหลังก็หมดนะ
เหมือนกันพี่
ดูโอ้
มัน
ดอกยางหมดแล้วขี่รถยังไงวะเนี่ยไม่ดูแลรถไม่รักษารถเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลดราคาให้พี่
อ่ะ
อ่ะดอกยางหมดพี่
เท่าไหร่คันนี้บอกมาเลย
คันนี้ผมทำหมดไปสองแสนกว่าสองแสนห้าสองแสนหกอยู่ประมาณนี้พี่
ทำอะไรหมดสองแสนกว่าเนี่ย
ก็
ผมอ่ะปั้นรถที่ร้านนะราคา หกห้าหกหมื่นนี่เบิกแทบจะทั้งคัน
ของผมมันพิเศษของพี่มันธรรมดาใช่ไหมของผมมันพิเศษถ้าพิเศษมัน้ก็ต้องแพงกว่า
ฮะ มันพิเศษยังไง โอ เท่าไหร่อ่ะพูดมาเลยคันนี้
อ่าปล่อยให้พี่อ่ะ สองหนึ่งแล้วกันพี่สองแสนหนึ่ง
สองแสนหนึ่ง
ครับ แบ่งพี่ไปมีกำไรพี่ไปต่อพี่พี่
อ่ะรวม
พี่เอาไป ทำกำไรได้พวกนี้อ่ะ
อ่ะรวมดิ แสนสาม
อ่ะ
สองแสนหก อ่ะรวมกันแล้วสองแสนหก
อ่าอ่าอ่าสองแสนหกอันนี้สามสามแสนหนึ่ง
เป็นห้าแสนเจ็ด
อ่า อันนี้สองแสนหนึ่ง
ห้าแสน เจ็ด เจ็ดแสนแปด
อ่ะ
เจ็ดสี่คันเจ็ดแสนแปด
เนี่ย เจ็ดแสนแปดพี่ มีกำไรเชื่อผมพี่เอาไปต่อนะ
ต่อคำเดียวเลย
ครับ
ขอต่อคำเดียวเลย ขอต่อคำเดียวเลยนะ สี่คันเนี้ย
พี่เท่าไหร่
แสนสอง แสนสอง
แสนสอง มันผมไม่ได้อะไรเลยนะพี่แสนสองนะ
ไม่ได้เลยเลย
ผมไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยนะ แล้วแสนสองมันจะพอซื้อวิบากเหรอพี่
<laughs> วิบากผมขายอยู่สี่หมื่นเก้านะวิบากผมอะ
เหรอ
เออ เห็นไหมยังเหลือยังเหลือเงินอยู่
ยังเหลือไป
เออเออ
เติมน้ำมัน
เออใช่ใช่ใช่
มีค่าออกทริปด้วย
ใช่ ได้ไหม
อืมผมก็คิดหนักเลยพี่ใจจริงอ่ะ ผมผมก็อยาก อยากได้วิบากกันแหละ
อืม
อืมเดี๋ยวผมขอ ปรึกษาแฟนหน่อยได้ไหม
วิบาก
เพื่อ
สี่ห้าหมื่นเยอะแยะสวยๆเลย
นั่นแหละ
สองร้อยห้าสิบ
คือคือถ้าถ้าผมปล่อยไปเงี้ยเออผมก็ยังมีเงินเหลือออกทริปใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ผมก็
อ่าเห็นไหมมันก็ยัง
ก็น่าสนอยู่นะพี่นะ
เออ
เดี๋ยวถ้าไงผมปรึกษาแฟนก่อนได้ไหมเดี๋ยวถ้าถ้าเขาโอเค
อ่าได้ได้เดี๋ยวผมรอนะเดี๋ยวผมรอแต่เท่าเท่าที่ดูแล้วเป็นไปได้ไหม
ครับ ผมคิดว่ามีโอกาสพี่เพราะว่า
มีโอกาส
อ่าอย่างวิบากเงี้ยเท่าไหร่นะพี่ขายอยู่
ห้าหมื่นห้าหมื่นเต็มที่เลย
ห้าหมื่นแสนสองก็จะเหลือเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นก็อ่าอ่าตีไปค่าน้ำมันค่าออกทริปค่า service ของแต่งนู่นนี่นั่น
เหลือ
ผมว่าเหลือ
เหลือเหลือ
เดี๋ยวผม
โอเคนะ
เดี๋ยวผมบิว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 แฟนก่อนพี่มีโอกาส
อ่า
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมโทรไปบอก
โอเค เอาละครับ
อืม พี่ลองคำนวณคร่าวๆดูเลยพี่
มี มีลุ้นแล้วครับ มีลุ้นมีลุ้นครับมีลุ้นสี่คันนะครับ เมื่อกี้เรารวม เท่าไหร่นะเออเจ็ดแสนแปด
เจ็ด
เจ็ดแสนแปด
เจ็ดแสนเก้าอ่ะอยู่อันนี้เจ็ดแสนแปดเจ็ดแสนเก้าอ่ะ
อ่า ตีไปตีไปเจ็ดแสนเก้า ก็ต่อเหลือแบบคำเดียวเลยแสนสอง สี่คันนี่ แล้วก็เหลือเงินซื้อวิบากด้วย
ครับ
อ่าเดี๋ยวพี่ลองคุยกับแฟนพี่ดูก่อนนะ
เดี๋ยวผมบิวพี่
เดี๋ยวผมรอคำตอบนะพี่นะ
ได้พี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอคำตอบยังไงถ้าแฟนโอเคก็ทัก ทักมาหาผมด่วนๆเลยเดี๋ยวผมรีบเรียกรถมายกเลย
ได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเนี่ยเดี๋ยวผมบิวเขาก่อนซื้อทุเรียนให้กินสักสักสามสี่ลูกผมว่าเสร็จแน่นอน
อ่า โอ้โห เฮ้ย นั่นแน่ ยังไงก็ได้วิบากขี่พี่เอ้ย
เออผม
ตังค์ก็เหลือด้วย
อืมผมอยากไปวิบากมากพี่ตอนเนี้ย
โอ้
อืม
เฮ้ยมันน่าขี่นะพี่รถวิบากอะนะ
ใช่พี่ดูแล้วโอ้โห ผมว่า
น่าขี่ทุกคัน
น่าขี่ทุกคันแล้วตอนนี้อืมมันน่าไปจริงๆเลยตอนนี้ผมก็ถึงผมก็ถึงแบบเออเอาพวกนี้ออกก่อนพี่ ลองเปลี่ยนแนวดูบ้างผมว่านะ
อ่าโอเคพี่เดี๋ยวอย่างนั้นถ้างั้นผมไปก่อนนะยังไงพี่
ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับพี่
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับขอบขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ